สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ราคา FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีพี่ยังแฟนเพจ บ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอา คลิปนี้อยู่กับเจ้า kubota L4708 รุ่นเก่าเสากลม อาจารย์แมนตีนผีครับสี่สูบเลี้ยงเสียงหวาน 2,200 กับอีกจักซีซีบูจือว่าได้ครับ ขอโทษขออภัยลืมล่ะ จื้อไปแต่วีกายดิหลง แรงบิด 149.78 นิวตันเมตร ที่รอบ 2,800 รอบ รอบมาสูงจะหน่อยครับ เอาโฟวินนะครับยางหน้านี่เป็น8-18ยางหลังนี่เป็น 13.6 ขอบ 26 เกียร์ 8x8 4 เกียร์หลัก 2 เกียร์รอง แล้วก็เกียร์ เปลี่ยนทิศทาง หรือว่าเกียร์เดินหน้าถอยดากนี่เป็น synchro shuttle นะครับ สามารถเข้าเกียร์ โดยที่รถบ่ต้องหยุดสนิทก็สามารถสวบเกียร์เขาได้เลยนะครับ ว่าแต่เหยียบคลัตช์ คลิปนี้ก็พาเบื้องหน้างานของอาจารย์แม่นครับหน้างานชั่วโมงครับ ราคา ชั่วโมงละ6ใบแดง นะครับมื่อนี้เจอขีดินไส้ซักครับ รอบเครื่องกระจาโหลดตกลงไว้จักหน่อยครับ ถ้าสันนี่มันสิขวด ดินเนี่ยนี่ถ้าเหยียบแห้งๆนี่รอบมันขึ้นคักๆมันขวดครับ รถมันบ่เบิดได้แต่ว่ามันก็ขวดกินกินกินมันบ่แลนนะ ถ้าเขาไปตามรอบนี่มันจะไปนิ่มๆแนวนี้ คูณแบบไต่ขึ้นเรื่อยๆนะ ให้ว่าแนนเป็นแนนแกนเป็นแกนมันเถาะ นะครับ มื่อนี้ก็มาด้วยผัน ทั้งดากนี่เป็นผัน5ไป22 นิ้วนะครับ แล้วก็มีทอยเสียอันทงทรงพลังโอ้ยบ่ลองละ ทอยเสียอันทรงพลังสะดอกนะครับ จัดหนักจัดเต็มคือเก่าพี่น้องกับผมนะครับสำหรับเจ้า คันนี้เขาว่าเป็นตำนานนะครับ เป็นรถที่ใช้ดีว่าท่านนะครับ จากที่สอบถามผู้ใส่รถไถมาหลายๆผู้หลายคนว่าท่านนะครับ ไม่จุกจิกว่าท่านนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ปันหน้าตมหน้าเต็มหน้าเมียกหน้าจืนนี่ ดี ใส่เกียร์สองสามารถวิ่งเกียร์สองได้สบายเครื่องไม่ได้โหลดเลยนะครับเดิมๆเพิ่นว่าท่านดิ นะครับ ใส่ดีบ่จุกจิกครับเพิ่นว่า ต้นหลุมต้นบ่อนี่ก็ฝา ให้ฝาเฮ้ยนี่บ่แตกบ่เพ่ได้บ่เปาะบ่บางว่าท่านนะครับ ตามที่สอบถามหรือว่าคอมเมนต์หลายๆผู้หลายคนนะครับบ่ว่าสิเป็นทางสองทางทางแอปแดงแอปฝ่ายแอปเหลืองแอปม่วงแอป ชมพูแอปโอ้หลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันนะครับผู้ใส่47ก็ว่าโอ้คักๆนี่แหละคือตำนานว่าท่าน ผู้เล่นอันบัก เจ้า50ก็ มันบ่ไหวซ้ำ50นะครับ แม่นอยู่ครับผมก็ว่าอยู่เพราะว่าผมก็ใส่47คือกันมันก็บ่ไหวซ้ำ50อยู่ แต่ว่าผู้เพิ่นใส่แบบในหน้างานที่47มันมักนี่เพิ่นว่ามัน ผู้เพิ่นมีสองคันมีทั้ง47 50เพิ่นบอกมันหนึบว่าซั่น ใจมันฮึดรถเดิมๆใส่กันเพิ่นว่าโอ้ได้ครับเอ้า ขอไม่ออกความคิดเห็นนะครับ เป็นกลางเป็นกลางนะครับแต่ว่าถ้าให้เว้าซิมใส่หูก็ ใจฮึดก็แม่นแม่นเพิ่นอยู่ครับแต่ว่าความไวผมก็ ยกให้50ไปเลยแต่ว่า50แต่งบานนี่ก็47บ่ได้ใกล้ดากหรอกครับมันคนละแนวมันไวกว่ากันดีอยู่ คักคัก เอ้ยขี้ดินทราย อ่ะโกยจะโบไว้อีก โอ้โหย ล้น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  ใจฮึบฮึบดีแต่ว่า แน่นอนแน่นอนครับ โอ้เสียงนี่จาดดีปกติ เออ โอ้ บืนหม้อ เอ้ย อ้าว สุบไปอีกแล้วครับ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ